สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณจะเฮ็ดลาบหมูครับ เฮ็ดกินแซ่บๆนะครับพี่น้องครับ ไปครับ ไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น เนื้อหมูที่ได้มาครับ แล้วก็ได้เซียนจี้ติดมาก้อนหนึงครับ แล้วก็หนังหมูครับ ลาบหมูพ่อน้องคุณมื้อนี้ก็จะเป็นหนังสดนะครับเนาะ พ่อน้องคุณก็จะมาเตรียมหั่นหนังครับ หั่นเนื้อนะครับเนาะ หนังก็เป็นหนังสดนะครับเนาะ บ่แม่นหนังสำเร็จครับพ่อน้องคุณก็จะเอาหนังสดมาหั่นครับ เอาชิ้นยาวๆพอดีคำครับ คุยจะได้ปมๆแน่จักหน่อยครับพี่น้อง เอาตาม มักโลดครับ ผู้ใดมักแง่มักน้อยนะครับ นี่เป็นเซียนจี้ครับพ่อน้องคุณก็จะมาตัดเอาใส่ขาวๆมันนะครับ อยู่ใยขาวๆมันอยู่ข้างในนะครับออกครับ เพิ่นว่าตัวนี้มันเฮ็ดให้ขิวเนาะ ผู้มักก็บ่เป็นหยังครับ ผู้บ่มักก็ตัดออกครับ หั่นเป็น รอยยาวครับ ยาวๆนะครับ ติดมันยังติดคำเขาได้ดีครับ สั้นๆมันคุยยากครับพี่น้อง ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับเนาะ เอาเป็นตับเอาเป็นหยังแทนก็ได้ครับ ตามผู้กินแล้วครับ อันนี้พ่อน้องคุณก็ หั่นเนื้อครับ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆก่อนแล้วก็ฟักทีนึงครับ ฟักให้แหลกๆครับ มีดฟักกับมีดซอยพ่อน้องคุณก็ใส่คนละดวงนะครับพี่น้อง <laughs> พอละเอียดได้ที่พ่อน้องคุณก็จะมาลงขั่วครับ ลงขั่วลงเจียวใส่กระเทียมให้มันหอมๆครับพี่น้อง พ่อน้องคุณก็จะเอาหนังเอาเซนจี้ลงก่อนครับ พอผัดไป เกือบจะสุกแล้วเนื้อลงครับ เนื้อลงขั่วไปนำกันครับให้มันสุกไปพร้อมกันนะครับเนาะ คั่วไปจนหนังจากสีขาวจนเป็นสีใสครับ ประมาณนี้ครับ เอาคืนพักไว้ให้เย็นครับ ช่วงรอเย็นก็มาหั่นเตรียมผักรอครับ เครื่องลาบเนาะครับพี่น้อง คุณก็สิมี สะระแหน่ครับ หอมเปรย์ต้นหอมครับ บักนาวครับ เป็นหอมแดงครับ ใบมะกรูดพ่อน้องคุณเอามาหั่นฝอยไว้เรียบร้อยครับ แล้วจะมีถั่วป่นครับ ถั่วบดหน่อยนึงครับ เพิ่มความหอมครับ นี่ก็เป็นหอมเจียวครับ พอหมูเริ่มเย็นครับ พักเย็นไว้แล้วก็ คุณจะเริ่มคนลาบเลยครับ หอมแดงใบมะกรูดลงก่อนครับ ชูรสครับ พริกครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายเลยครับพี่น้อง ข้าวคั่วครับ น้ำปลาครับ ปลาแดกต้มครับ บักนาวครับ บักนาวพ่อน้องคุนใส่ไปก่อนครับ ลูกหนึ่งครับ ขาดเปรี้ยวหรือจั่งใดจั่งค่อยเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับพี่น้อง ปรุงไปชิมไปคือเก่าแล้วครับ ก็จะมีถั่วบดครับ แล้วก็หอมแดงเจียวครับ หอมเจียวนะครับพี่น้อง พ่อน้องคุนเฮ็ดหลายเมนูแล้วครับ ใส่แล้วแซ่บหอมครับพี่น้อง เมนูลาบนี่ใส่ได้เลยครับพี่น้อง เฮ็ดกินเองครับ อันใดว่าหอมว่าแซ่บก็ใส่แล้วครับ ชิมเบิ่งขาดหยังก็เติมลงไปครับ พ่อน้องคุนขาดเปรี้ยวครับ ใส่อีกสองซีก นาวครับ คนเข้ากันแล้วก็ชิมอีกทีนึงครับ รสชาติแซ่บได้ที่ก็ผักลงเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนทุกคนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดลาบหมูครับพี่น้อง เฮ็ดลาบหมูแซ่บๆครับ มากินข้าวซุมพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ผักกะ ได้ผักกระโดนครับ ผักอีเลิศ แล้วก็ผักกาดหินครับ หลายอย่างครับ นี่มาคือเก่าครับ <laughs> ช่วงฤดูเพิ่นครับเนาะ มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ แล้วก็พ่อน้องคุนก็ขอบคุณครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนนำเนาะครับเนาะ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนครับ มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดลาบหมูมาแซ่บๆครับพี่น้อง คุยข้าวเหนียวครับ มาครับ โอ้โห โอ้ย น้ำปก ขาดกินครับ โอ้ย ผักกระโดนอ่อนครับ อ่อนครับ แซ่บครับพี่น้อง กรอบครับ